วัดไทยนาลันทา ตั้งอยู่ที่นาลันทารัฐพิหาร บ้านเกิดและที่นิพพานของพระอัครสาวกเบื้องขวาคือพระสารีบุตร และต่อมาได้กลายเป็นมหาวิทยาลัยสงฆ์นาลันทาที่ยิ่งใหญ่ และโด่งดังไปทั่วโลก และได้มีวัดไทยซึ่งมีประวัติการก่อสร้างที่แปลกประหลาดที่สุดในอินเดีย เพราะที่ดินและอาคารเสนาสนะภายในวัดได้รับการบริจาคจากชาวอินเดีย พระอุโบสถเป็นศิลปะไทยภาคกลาง พระประธานภายในพระอุโบสถจำลองแบบมาจากหลวงพ่อองค์ดำ เริ่มแรกนั้นมีเนื้อที่จำนวน3ไร่ ต่อมาได้มีผู้มีจิตศรัทธาซื้อที่ดินถวายเพิ่มเติมหลายครั้งจำนวน6ไร่ ดังนั้นในปัจจุบันวัดไทยนาลันทามีเนื้อที่จำนวน9ไร่ ห่างจากพุทธคยาประมาณ90กิโลเมตร และปัตตนะ90กิโลเมตร หมู่บ้านนาลันทา ต่อมาได้กลายเป็นมหาวิทยาลัยสงฆ์นาลันทาที่ยิ่งใหญ่ เป็นศูนย์กลางของการศึกษาของทวีปเอเชีย มีพระนักศึกษาจำนวนเป็นหมื่นรูป ต่อมาได้ถูกทำลาย หลวงพ่อจักดิษกัสสปะ พระสงฆ์ชาวอินเดีย ได้ศึกษาถึงประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ของนาลันทา จึงมีความคิดริเริ่มที่จะสร้างมหาวิทยาลัยนาลันทาให้กลับมาอีกครั้ง และท่านได้ภาคเพียรพยายามจนในที่สุดก็ได้สร้างมหาวิทยาลัยสงฆ์นาลันทาขึ้นมาอีก เมื่อพ.ศ.
2494 และท่านได้เป็นอธิการบดีคนแรก ต่อมาได้รับตำแหน่งเป็นสังฆนายกของประเทศอินเดีย และท่านได้ซื้อที่ดินติดกันกับมหาวิทยาลัย เพื่อสร้างเป็นที่พักและสำนักวิปัสสนา ซึ่งได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีจากรัฐบาลอินเดียและพุทธบริษัทชาวไทย ต่อมาท่านได้มีความดำริว่า ประเทศไทยเป็นประเทศที่นับถือพระพุทธศาสนามาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน จึงมีศรัทธายกที่ดินจำนวน 3 ไร่และอาคาร 6 หลัง อันเป็นสมบัติส่วนตัวของท่านให้เป็นสมบัติของประเทศไทย ตั้งแต่พ.ศ. 2514 แต่ต้องผ่านกระบวนการทางกฎหมายศาลและคณะสงฆ์ไทย และต่อมาเมื่อวันที่ 6 มีนาคม พ.ศ. 2517 ขั้นตอนทางกฎหมายได้เสร็จเรียบร้อยแล้วและได้กลายมาเป็นวัดไทยนาลันทา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ